ชาวราศีกรกฎนะครับ คลิปนี้ถอดรหัสดวงดาวโชคลาภการเงินของชาวกรกฎนะครับว่าในตำแหน่งวันที่ 1 ธันวาคมตรงกับวันจันทร์ขึ้น 11 ค่ำเดือน 1 นี้นะครับ การเงินโชคลาภของชาวราศีกรกฎเป็นอย่างไรในวันจันทร์ที่ 1 ธันวาคม วันลงทุนแห่งชาตินะครับไพ่ดวงชะตาของท่านจะออกมาอย่างไรมาลุ้นกันดูกับผมโกโก้พ่อมดน้อยนะครับ 1 2 3 3ใบนี้นะครับการเงินโชคลาภเน้นๆในวันที่ 1 นะครับและตัวเลขที่ผมถอดรหัสตัวเลขออกมาในวันที่ 16 พฤศจิกายนอาทิตย์เป็น 1 แล้วเสี่ยงทายตัวเลขออกมาได้ 6 กับ 5 นะครับก็ส่งเข้าประกวด 065 กับ 165 มา 145 แต่ 165 วิ่งไปลาวพัฒนานะครับก่อนวันรัฐบาลไทยออก 1653 ตัวตรงๆเลยนะครับ 165 นะนี่คือ การเงินโชคลาภของชาวราศีกรกฎประจำวันที่ 1 ธันวาคม 2 ถ้วยนะครับโชคลาภของท่านมีสำเร็จสมปรารถนาหรือคู่รักคู่ครองของท่านจะมีโชคมีลาภตำแหน่งโชคลาภเกี่ยวกับ เลขประจำตัวคนรักของท่านก็ได้ The Sun นะครับดวงชะตาเปิดทางเบื้องบนเปิดทางพระอาทิตย์เปิดทางสว่างไสวนะครับชาวราศีกรกฎนะหรืออีกมุมหนึ่งท่านใดที่ใช้รถพาหนะสีขาวนะครับมีเกณฑ์เป็นโชคเป็นลาภโอ้โหนี่ก็คือ อัศวินถือเหรียญอีกจะรถสีขาวหรือรถสีเข้มสีดำสีทึบ ท่านก็มีเกณฑ์ถูกลอตเตอรี่ก็ได้นะครับรถม้าม้าก็คือรถ ก็อาจจะเป็นตัวเลข3ตัวหน้า3ตัวท้ายก็ได้ครับแต่ในนี้คือจะได้โชคได้การเงินถือเหรียญวิ่งเข้ามาหาโชคลาภวิ่งเข้าหาตัวท่านเองนะครับ หรืออาจจะมาทั้งรถท่านรถของแฟนท่านก็ได้นะครับ2ตัวแต่อย่าลืมตัดเป็น2ตัวเลขท้าย2ตัวด้วยนะเพราะท่านได้2ถ้วยนะครับทิศทางดวงชะตาการเงินโชคลาภเปิดทางอยู่นะครับแล้วมาลุ้นก็ดูว่าตัวเลขนำโชคของชาวราศีกรกฎกับผมโกโก้พ่อมดน้อยท่านใดเข้ามารับชมรับฟังครั้งแรกคลิปเพิ่งเด้งมาเพิ่งรู้จักโกโก้พ่อมดน้อยฝากให้กำลังใจช่องในการกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกคอมเมนต์คือพลังงานใจที่ดียอดเยี่ยมนะครับทุกท่านนะครับ1 ธันวาคม 2568 ตัวเลขที่ออกมาแล้วนะครับได้แก่นี่คือตัวเลขนำโชคของท่านนะครับชาวราศีกรกฎนะครับ ชอบไม่ชอบถูกใจยังไงก็ลองเขียนลุ้นๆดูนะครับ7วันจันทร์จันทร์จอจันทร์ก็7มาแล้วนะครับเลขวันจันทร์ลำดับที่2ก็ได้2ถ้วยนะครับกำลังของวันจันทร์ก็คือเลข15 1718นี่คือตัวเลขนำโชคอาจจะไปเป็นบางท่านจับไปเป็นซื้อเป็น718อาจจะเป็นรางวัลที่3รางวัลที่4รางวัลที่5อะไรก็ได้นะครับแต่ยังไงก็ตามแต่ยังไงก็ขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภในวันจันทร์ที่1ธันวาคมนี้นะครับกับผมโกโก้พ่อมดน้อย718นะครับขอให้ท่านโชคดีบังเอิญไปตรงกับเลขรถท่านก็ลองเอาไปเสี่ยงทายนิมิตฝันดูขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภและมีความสุขนะครับสวัสดีครับ